สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ support นะที่ที่มีชื่อว่า Annette นะเป็นฮีโร่ที่ใครๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะ ส่วน Annette นั้นสามารถเล่นเลนกลางได้ด้วย แล้วก็เป็นสายเวทได้ แล้วก็เป็น support roaming อืมก็ถือว่ามี skill รบกวนที่สูงนะ แต่ว่า skill เปิดเกมเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงนะ ตั้งแต่ถูก buff มา โอเค เรามาใช้เซตนี้กันเลยดีกว่านะ เซตที่เราจะใช้คือเป็นเซต full tank เลยนะ ก็จะเน้นไปที่ของ support คือล้างนะ กดลบเออลบล้างเอผิดสถานะ แล้วก็รองเท้า cooldown แล้วก็เกาะเอ่อเกาะ mana นะ แล้วก็มี cooldown ที่สูงมากนะ ก็จะเน้นประมาณนี้เน้นยืนรับ damage นะ เพราะว่าตำแหน่ง roaming support คือต้องรับ damage แล้วเปิด teamfight เราก็จะเล่นประมาณนี้ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ขั้นแรกของพื้นฐานง่ายๆของ support นั่นคือต้องมาช่วย mage นะ แล้วช่วย mage เดินไปหา creep carry นะหา carry แต่เราต้องเดินสลับกันด้วยนะ โอเค แล้วก็ช่วยและเสร็จแล้วแล้วก็จะลงมาที่เทลอนัสโอเค แล้วก็ช่วยกันสลับไปสลับมานะ อันนี้เป็นการกด solo rank นะพี่เล่นทีมมันก็อาจจะดูขัดนิดนิดนึงนึงนะ เออ ช่วงแรกเทลนัสนี่ก็จะได้เปรียบหน่อยถ้าเราปั้นเทลนัสเกิดนี่ก็โหถือว่าสุดยอดเลย โอเค เราก็จะเดิน ยืนโซนประมาณนี้แล้วกันนะ เออ แล้วก็ดูทีมเอ่อ sup ฝั่งเขาด้วย sup ฝั่งเขาวันนี้เป็นน่าจะเป็นอาญานะ อาญาหลุดนะ เออ ไม่รู้หลุดได้ยังไงอะทีม เออ เอาเปิด teamfight กันแล้วอะเมื่อกี้เห็นนาตาย่ามานะ แล้วก็ยืนโซนไปก่อน ใจเย็นนะช่วงแรก ออกไปรองเท้าแล้ว ตอนนี้ sup ยังอยู่ ยังอยู่ล่างอยู่นะ ถ้าจะให้เล่น sup แบบง่ายๆ ความตามความเข้าใจง่ายๆเลยคือ sup อยู่ไหนเราอยู่นั่นนะ เอาแบบง่ายๆเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่า โอ้โห ตอนนี้จะเอามาออกกันก็จะเปิด teamfight หุ่นนาคอสนะหนีไม่ทันนะ เจอแวนกับซิลฮะคิวไป โอเค แล้วก็ใจเย็นน้ำเนิบไปเรื่อยฮะ ตอนนี้บวกกันแล้ว อืม skill เราก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ฮะก็รบกวนนิดๆหน่อยๆไปฮะ skill ของ Annette ก็ประมาณนี้ฮะจะเน้นที่ skill หนึ่ง skill สองนี่ถ้ามีโอกาส kill ก็ใช้ได้นะถ้าแม่นๆรบกวนไปฮะให้ไลฟ์กว่ากลับบ้านก่อนโอเคแล้วก็จะเดินมาคู่กับ เทวนาต่อ ยืนบังนะ การเขา gank หรือเปิด teamfight ถ้าเขาเปิด teamfight ปุ๊บเรากดแชนตีเลยฮะเดินเข้าเทวนัสมันจะผลักออก เทวนัสก็จะมีโอกาสทำ damage นะเรามีโอกาสรอด เออโอเคแล้วก็ไปเรื่อยฮะตาม step นี่ ทีมเขาก็เป็นอาญานะ อาญาไม่รู้หลุดมาได้ยังไงฮะทีมผมประมาทเกินโหนาตาย่ามาฮะ อืมและเปิดสวยแบบนี้ปึ๊บปึ๊บคิวคิวอย่างเดียว คิวอย่างเดียวปึ๊บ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 เรียบร้อยเราได้ฮะ ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีนะ โอเคหลังจากนี้เราก็ จะเปิดมังกรอยู่นะแต่ว่า carry วับกลับบ้านแล้วครับเทลนัท ไปเรื่อยฮะใจเย็นๆนี่เราก็เดินสลับกันนะ mage carry carry mage เราจะเดินหลักสองตัวนะส่วนเอ่อ offlane ก็ขอปล่อยเป็นหน้าที่ป่าแล้วกันนะที่ต้องไปช่วย เพราะว่าเราเดินไกลขนาดนั้นไม่ได้นะถ้าเดินไกลขนาดนั้น carry เราถูกสอยแน่นอนอืม แหมเกือบไปฮะ ก็อยากเปิดมังกรอยู่นะ เออก็หาจังหวะสวยๆอยู่ โอเคแล้วก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยนี่รบกวนไปเรื่อย ฟิวมา เราพยายามยืนใกล้ๆ mage ไว้ก่อน อืมแรดเปิดสวยแบบนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคเราได้อีกครับ นี่กด ulti กั้นเลยฮะเมื่อกี้ซิลจะเข้าฮะ กด ulti แล้วก็ติด stun ด้วยนะโชคดีไปฮะ ก็ ตอนนี้นาครอสจะเอามังกร เราขอยืนโซนก่อน กันก่อนนะ กันก่อนกันก่อนโอเคน่าจะได้มีปัญหาอะไรโอเคได้ฮะ เหตุผลต้องยืนกันนะเมื่อกี้ถ้าไม่ยืนกันมาเขา เดินตรงดิ่งมาเอามังกรเราได้นี่ก็ถือว่าเสียเปรียบเลยโอ้โหและถูกคิวฮะ เมื่อกี้ก็ยืนโซนไว้ก่อนนะถ้าเขาจะเข้ามาก็จะติดเราก่อนนะพูดง่ายๆอืมแรดไม่อยู่กลางนาคอสนาคอสเอาไม่อยู่โอเคเราต้องไปแล้วฮะไปเลนกลางก่อน ปล่อยให้เทลนัสอยู่คนเดียวก่อนแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเดินแหลม เราขอมาเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน อืมเราไม่อยากเสียเลนกลางเท่าไหร่ นาคอสเข้าไม่ได้แน่นอนฮะเข้าไปถึงนาตาย่ายากฮะ เข้าไปเจอ slow เข้าไปบวกกับ ulti ฉีดนี่เรียบร้อยนะนาคอสหาย ก็ใจเย็นๆไปเรื่อย โอเคตอนนี้ก็เปิดพุ่มเปิดอะไรไปนะ พยายามเปิดพุ่มให้เพื่อนนะให้เพื่อนเห็น ใจเย็นไปเรื่อยฮะ มันเล่น solo rank นะ มันก็อ่านใจ ยากนิดนึงนะ carry ว่าเขาจะเล่นยังไงฮะ แล้วก็พยายามปั้นไปยืนประคองไปนะ เราก็จะเดิน ไปหา mage mage มันลำบากฮะก็ประคองไปเรื่อยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราน่าจะได้ป้อมเลนล่างแล้ว โอเคได้แล้ว เราก็จะเดินมาเลนกลางนะ อืม เทลนัท เทลนัทปล่อยไว้แบบนั้นจะดีไหมเนี่ย เราต้องพยายาม ดัน creep ด้วย พยายามเลี้ยง creep ไม่ให้เกิน เอ่อ เกินครึ่งแม่น้ำแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ทีมกำลังได้เปรียบอะ เอ่อ เอมิลี่ เอมิลี่ เปิด Dark Slayer ดีกว่าฮะ จะได้ โอเค แล้วจุดในภูมิอยู่ โอเค ไม่มีปัญหาอะไรฮะ เราได้ Dark Slayer อีกคลิปไปเรื่อย อืม อาญา มัน มันน่ารำคาญตรงนะครับ เออไง slow ของนาตาย่านะ เห็นไหม แต่เราจะเก็บ เอ่อ ล้างนะ เก็บของล้างไว้ ลบล้าง ล้างสถานะนี่เอาไว้ตอนที่อายาเอ อาญากับ เอนาตาย่าใช้ ulti นะ เพราะว่ามันจะติด slow แล้วก็ใช้ล้างตอนนั้นเลย พยายามใช้ไม่พร่ำเพรื่อนะ เดี๋ยวทีมเจ๊ง อ้าว แหลมแบบนี้เรียบร้อยครับ อืม แวนเดินแหลมแบบนี้ก็เรียบร้อยไปฮะ นี่ฮะ พยายามรักษาโมเมนตัมไว้ ไปเรื่อยแบบนี้ โอเค ก็ เกมเริ่มเข้าที่ฮะ สกอร์เริ่มห่างนะ เก้าต่อสาม แล้ว ช่วงแรกๆมันก็จะตึงๆหน่อยนะ เออ พอผ่านมา ใครแจกเยอะกว่าคนนั้นก็แพ้ไปฮะ มันก็แล้วแต่เกมนะ กับตัวที่เราเรียกด้วยว่าจะเกิดตอนไหน แต่ถ้าเราเกิดช้าเราเล่น safe safe หน่อยก็ ก็มีสิทธิชนะสูงนะ นี่เราก็ พยายามเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไป เปิดพุ่มไป เออ ยืนโซนไว้ โอเคนะเขาได้มังกร Dragon Slayer แล้วก็พยายามมาดู carry ด้วยนะ carry ต้องเกิดนะ เพราะว่า carry เป็น damage หลักนะ บวกกับเออ ป่าด้วย แล้วก็จะเดินประคองไปฮะ ถ้ามีโอกาส ส่วน mage เอ่อแรดนี่แรดนี่นะเขาน่าเขาเป็นตัวคล่องอยู่แล้ว เขาน่าจะเอาตัวรอดได้ โอเค ตอนนี้เปิด team fight แล้ว เราต้องเดินนำหน้าแล้ว เออ เอาเลย กดล้าง สวย กดกันไว้ก่อน เออ ไม่ให้ฟิวมา อาญามา เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้คือมันกดกันไม่ให้แวนเดินเข้านะ มาทำ damage ถือว่าสวยฮะ ให้ซิลกับอาญาอยู่ว่าถูกลุมนั่นก็เรียบร้อยเลย ก็ รูปเกมก็น่าจะได้เปลี่ยนแล้วฮะสิบสามต่อสามก็รอปิดเกมฮะ รอปิดเกมดีๆฮะไม่อยากให้เกมพลิกเท่าไหร่ โอ้โหแรดแรดเอาเรื่องนะ โอเครอคลิปเดินเข้า กดตีป้อมอย่างเดียวเราก็ไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ อืมเอมิลี่น่าจะได้อยู่เออซิลเข้าฮะ เออโอเค carry เทลนัสดันกลางแล้วเดี๋ยวเราต้องยืนยืนนำหน้าก่อน พยายามโยกไปเรื่อยฮะ หาช่องว่างไปเรื่อยถ้ามีโอกาสเราก็ทำ ปึ๊บปึ๊บนี่ก็ไปเรื่อยใจเย็นอืม skill ล่างเหลือยี่สิบเจ็ดวิ ก็ไปเรื่อยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากฮะ พยายามเดินเช็คไปเรื่อย โอเค เราพยายามจะเอาให้แตกสามทางเลยนะเพื่อกันพลิกนะ ถ้าแตกสามทางแล้วมันก็จะพลิกยากหน่อย เพราะว่า creep มันจะตัวใหญ่ขึ้นนะเออ โอเคไปเรื่อยโอเคเราได้ Dark Slayer แล้วปล่อยไปที่เลนกลาง โอ้โหยังไงเนี่ย ตามล่าแล้วครับแบบนี้ เราต้องเดินนำเลยฮะ เทลนัสตามไหม อืมเทลนัสไม่ตามฮะ โอเค ต้องได้สักตัวฮะแบบนี้ แลดมาอยู่ฮะเราปิดเดินปิดช่องนี้ไปก่อนเลยไม่เดินถอยอาย่าเรียบร้อยฮะถูกแลดเก็บ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเดินทำเกมต่อเพื่อให้ดันแตกสามป้อมตอนนี้เลนกลางก็เปิดประเด็นกันอีกแล้ว อืมบูลูกเกินนะแรดแรดบูสุดฮะ เออสวย ได้ยีน่าฮะ อืมเทลนะอย่าเพิ่งแหลมฮะรอคลิปเดินเข้าก่อนดีกว่าโอเคตอนนี้เรามีสีกุล้างอยู่ อืมโอ้โหเดินไปบ้องหนึ่งแล้วก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เออก็อย่างว่าไม่ใช่แท้งโดยตรงอือต้องอือถอยออกมาก่อนนะไม่ไหว โหยมือลั่นอีกเสียตีฟรีๆฮะ เออ จังหวะเมื่อกี้น่าเสียดายฮะโอ้โหแบตก็จะหมดอีกฮะเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวแล้วแบบนี้ ต้องขอวาร์ปกลับบ้านก่อน โอเคก็จะได้เป็นเรื่องงานยามดีฮะรอคลิปเดินเข้าอย่างเดียวนะนะเขาดันบนอยู่ เออดึงความสนใจ โอเคเข้าแล้ว เออโอเคได้เลนกลางเดี๋ยวเลนล่างยังไงตอนนี้เก็บสิทธิ์จุฬาไว้ก่อนอืมกดล้างเลยนี่ฮะใช้ตอนนี้นัดย่าหมดประโยชน์แล้วฮะ อ๋อน่าอยากอยากจะปิดเกมแล้วไม่อยากอะไรแล้วฮะ เราจังหวะอยู่โอเคนะเขาเอาเลนล่างอยู่ เออเมื่อกี้ใช้ล้างได้สวยนะ อืมอืมเอาเรื่องอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งอุ้ยอุ้ยขอโจดใส่เลยแล้วกันนี่ตามหน้าแตกไปฮะ เรียบร้อยฮะ ก็เล่นประมาณนี้นะฮะ Annette นี่ จากนั้นก็เป็นของเราฮะ victory โอเคเราก็ได้เพิ่มไปหนึ่งดาวนะ เออจังเป็นดาวที่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะตาม step ไป late game เราอยู่ที่ สิบจุดหก นะ เอ็ม วี พี ได้กันแรดนี่ก็เอาเรื่องนะ บูเอาเรื่องอยู่แรดอะ เออ นี่ ก็ประมาณนี้นะ โอเคมาดูสกอร์รวมของเราเลยดีกว่า เราก็ kill ไปสามนะตายศูนย์ assist ไปสิบเอ็ด ก็เล่นประมาณนี้ฮะ safe safe ฮะเอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ